สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ พบกับโซมนะคะ กับบรรยากาศ สิบโมงเช้านะคะ สิบโมงเช้านะคะ ตอนนี้กับเด็กๆในคอกนะคะสามชีวิตนะคะของเรานะคะกำลังกินยาเนเปียซับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนเปียซับเอาพิษนะคะ เป็นยายอดยานรกจักรพรรดินะคะสับนะคะ วันนี้ก็สิเป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ ของคนทำงานเทศบาลนะคะ ก็สิมาเป็นพนักงานของแชมเปี้ยนฟาร์มมื้อนี้เบิดมื้อนะคะ วันนี้นะคะสำหรับถังแดงๆนี้ วันนี้ก็ถังที่สามไหมพี่นะกะละมังสามไหม กะละมังที่สามนะคะสำหรับ งัวสามตัวนะคะงัวสามตัวตอนนี้กะละมังที่สามแล้วนะคะ เสาร์นี้นะคะสิเป็น นรกจักรพรรดิสับนะคะ เป็นหญ้าสดนะคะ ที่นี่ มื้อนี้สมสิพามาเว้าเรื่องนะคะ แม่พันธุ์งัวนะคะ แม่พันธุ์งัวนะคะ ของเรานะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจสิสงสัยว่าเอ๊ะ แชมเปี้ยนฟาร์มนะคะหญ้ากะหลายนะคะเนาะเอียงกระพร้อมนะคะงัวตัวนี้ทำไมไม่อ้วนนะคะงัวตัวนี้ทำไมไม่อ้วนนะคะ เจ้าออมสินนะคะ เป็นงัวลูกผสมอ่าชาโลเล่นะคะ เป็นชาโลเล่นะคะ จากเจษฎาฟาร์มนะคะซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว นะคะ ตอนมานี่เขาเจ้าบอกว่าเป็นแม่ แม่สาวนะคะ แม่สาวค่ะ ตอนนี้ให้ลูกตัวแรกนะคะ ก็คืออ่าเจ้าออมทรัพย์นะคะได้ตัวเมียนะคะ พอเป็นเจ้าหมูทองนะคะ ของตาโต้ยนะคะ การที่งัวบ่อ้วนนะคะ มีหลายปัจจัยนะคะท่านผู้ชม แต่สำหรับ ของแชมเปี้ยนฟาร์มนี่สำหรับเฮานี่นะคะ ปัจจัยที่หนึ่งนะคะ เนื่องจากว่า อ่าลูกเขายังกินนมอยู่นะคะ ตอนนี้ปีกว่านะคะ ปีกว่ายังกินนมอยู่นะคะ แล้วก็อาจสิเป็นด้วย โครงมันนำเนาะด้วยโตงัวนะคะด้วยโตงัวโตมันเป็นจังซี่เพราะว่าตอนที่เขา ยังบ่ทันได้ มีลูกเนาะตอนเขาตั้งท้องนะคะ สมก็ให้กินหลายเด้สมให้กิน หุ่นเขาก็คือจังซี่นะคะ หุ่นแบบนี้เลยนะคะ หุ่นแบบนี้เลยนะคะ ขนาดท้องออมทรัพย์กับหุ่นจังซี่นะคะสมบ่รู้ด้วยซ้ำว่างัวเจ้าของท้อง อันนี้บอกด้วยความ สัตย์จริงซื่อตรงนะคะ เพราะว่าลุงโทรมาบอกวัง เมษานะคะ ปีที่แล้วนะคะ ออมสินนะคะ ให้ลูกนะคะ เป็นเจ้าออมทรัพย์วันที่สิบหกเมษาปีที่แล้วนะคะ เจ้าของยังงงนะคะ ว่ามันท้องได้จังไดนะคะ เพราะว่าสภาพของออมสินก็คือสภาพเป็นแบบนี้นะคะ ตอนท้องก็แบบนี้นะคะ บ่ได้อ้วนนะคะ เป็นเป็นงัวที่ท้องแบบนี้เลยนะคะ ตอนแรกสมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอ่ ลูกเขาดูดนมอยู่ตอนแรกนะ ผมเข้าใจว่าลูกดูดนมอยู่แล้วก็คนทั่วๆไปก็สิเข้าใจเหมือนส้มว่ามันน่าสิเป็นเพราะว่าลูกเขาดูดนมอยู่แล้วเฮ็ดให้เขาผอมนะคะ แต่เรามาคิดไปคิดมานะคะ ปีที่แล้วนะคะ เขาไม่ได้มีลูกนะคะ ก็คือปีก่อนเนาะใช้คำว่าปีก่อนเพราะว่าตัวนี้มันปีนึงแล้ว ตอนที่เขาท้องเขาก็หุ่นแบบนี้นะคะส้มก็เลยมองว่าสงสัยงัวตัวเนี้ยมันอาจสิเป็นด้วยตัวของมันเองนะคะ ลักษณะโครงโตเขาเป็นจั่งซี้อยู่แล้ว เขากินจั่งใดมันก็บ่อ้วนนะคะ งัวมันมีงัวอ้วนกับงัวบ่อ้วน ถ้าพอส้มก็ไปถามชาวบ้านที่เลี้ยงงัวหลายๆท่าน เขาก็บอกว่างัวเขาบ่อ้วนนะคะ แต่ว่าการส่งลูกดีนะคะ อย่างของส้มนะคะ ออมสินนะคะ เป็นงัวที่บ่อ้วนนะคะ แต่เขาส่งลูกดีนะคะ ส่งลูกได้ดีนะคะ ลูกของออมสินนะคะ ก็คือเจ้าออมทรัพย์นะคะ อ่า พามาเบิ่งออมทรัพย์ไกลๆกันเลยนะคะ ออมทรัพย์นะคะ เป็นงัวลูกผสมชาโลเล่นะคะ บรามันนะคะ อ่า ลูกผสมชาโลเล่บรามันนะคะ ก็คือให้ลูกสวยนะคะ ออมสินให้ลูกสวยมากนะคะ ก็คือนี่นะคะ อันนี้ลูก ลูกที่ได้จากแม่ออมสินนะคะ ก็สิเป็นตัวนี้ ขาวลงไปก่อน เออ ไปกินบางอื่นกันไป ไปกินทางอื่นกันไป ไปกินทั้งพุ่น ย่างไปกินทั้งพุ่น ไปกินทั้งพุ่น อ้อมหลังไป อ้อมหลัง อ้อมหลังทั้งพุ่นไป ไป ว่าสั่นก็ยืนรอก่อน อ้อมหลังไปนะคะ อ่า ก็คือออมทรัพย์ก็คือนี่นะคะ งัวปีหนึ่ง <laughs> อีขาวย่างอ้อมหลังออมทรัพย์ไปอีหลีนะ <laughs> อีขาวย่างอ้อมหลังให้ไปทั้งพุ่นก่อนนะคะ ตอนทั้งนี้สิถ่ายคลิปนะคะ อ่า นี่สิเป็นออมทรัพย์นะคะ เป็นลูกของเจ้าออมสินนะคะ นี่ออมสิน สังเกตเบิ่งว่าระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีผ่านไป ส้มสิบอกว่าออมทรัพย์เป็นลูกงัวนะคะ เป็นแม่สาวแล้วนะคะ เป็นผู้สาวแล้วนะคะ สาวแล้วนะคะ เขาเป็นสาวแล้วนะคะ ไปทั้งพุ่น ไปข้างหลังพุ่นนะคะ เป็นสาวแล้วนะ บ่ยอมไปนะคะ เพราะว่าอีตัวนี้กับอีออมสินบ่ถือกันนะคะ เออ ก็คือเขาใหญ่ซ้ำแม่เขาแล้วนะคะ จะซ้ำแม่อีกนิดนึงนะคะ สังเกตหลังเด้อ นี่คือวัวแม่สาวหนึ่งปีนะคะ จะเท่าแม่แล้วนะคะ โดยความที่ได้พันธุกรรมที่เป็นของพ่อนะคะ บรามันนะคะ เลือดสูงนะคะ เจ้าหมูทองนะคะ ทำหลายๆท่านตาม ตามเจ้าหมูทองอยู่สิเห็นว่าสิมีช่องของน้องนงนะคะ น้องนงนะคะ อ่า น้องนงกับรักเกียรติฟาร์มนะคะ ที่ติดตามผลงานของเจ้าหมูทองอยู่นะคะ นี่คือผลงานของเจ้าหมูทองนะคะ อ่า เขาจะได้สีนะคะ สีของหมูทองนะคะ หมูทองก็คือสิเป็นสีแดง สีนี่นะคะ แต่ว่าได้โครงสร้างเป็นแม่เขานะคะ ก็คือชาโลเล่นะคะ อ่า อาจสิได้โครงสร้างแบบนี้นะคะ นี่คืองัวที่เกิดจากแม่ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ แม่ที่ไม่อ้วนเลยนะคะ ไม่อ้วนเลยจริง ๆนะคะ แม่ที่ไม่อ้วนเลยนะคะ หลายๆคนน่าสิคิดคือสมอะแต่ก่อนตัดสินใจขายงัวเด้อว่าสิขายนะคะ ตอนนี้ก็คือบ่ขายแล้วนะคะเซาขายงัวแล้วนะคะ เซาคิดว่าสิขายแล้วนะคะ คิดซะว่าเป็นของสะสมนะคะ ก็คือทำขายไปแล้วก็คือคงสิ หาบ่ได้แบบนี้นะ หมายถึงว่าการมาตามหาของมันก็หาโดนอยู่ กว่าสิได้ของอะไรทีละอย่างที่เราบ่พอใจ แต่บางทีของ ที่เราบ่พอใจแล้วมันมาอยู่กับเราแล้วเราพัฒนากันไป มันก็สิได้ของที่เราพอใจนะคะเนาะ นี่เป็นแนวคิดของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะเนาะ อ่าก็เลย มีงัวในคอกตัวนี้สามตัวตัวแม่เบิดนะคะอ่าสามตัวตัวเมียหมดเลยนะคะเนาะอันนี้เคสคลิปแลกเปลี่ยนกันนะคะ กับเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ที่ยังเลี้ยงงัวอยู่นะคะ บางคนก็ยังท้ออยู่นะคะ ว่าเอ้ยเฮ็ดงัวงัวจังใดก็บ่อ้วนบ่อ้วนนะคะ ตอนแรกสมก็ท้อนะคะ แต่ว่า เซาท้อแล้วค่ะเพราะว่างัวมันบ่อ้วนอยู่แล้วเลี้ยงจังใดมันก็บ่อ้วนนะคะ ตอนท้องมันก็บ่อ้วน แต่ว่าเขาส่งต่อลูกได้ดีนะคะเฮาก็ได้ผลงานของเขานะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ กับการเลี้ยงงัวมานะคะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะน้องสมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปเตรียมยาให้ ลูกค้าก่อนนะคะ พนักงาน หลอกยาเนาะรอแล้วนะคะ เดี๋ยว ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปี้ยนฟาร์มเด้อนะคะทำคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ inbox ใต้คลิปกันนะคะ หรือว่า อ่าไผที่เลี้ยงงัวเราเจอปัญหาแบบน้องสมว่าเลี้ยงจังไดมันก็บ่อ้วนบ่อ้วนเนาะก็ถ้ามีแนวทางก็ อ่า ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเนาะสมสิได้เออเอามาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาคุยกันนะคะ สมต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเราเลี้ยงวัวด้วย หญ้าล้วนๆนะคะ สมบ่ได้เลี้ยงงัวแบบมีอ่า เขาเอิ้นหัวอาหารนะคะบ่ได้มีหัวอาหารนะคะ ที่นี่เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าล้วนๆนะคะ ไม่ได้มีหัวอาหารนะคะ สภาพงัวก็สิเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีหัวอาหารเลยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่ากากมันมักยีดนี่สมสิเอาไว้ให้แพะ ตัวงัวนี่บ่ได้ให้นะคะสิให้เฉพาะแพะนะคะ แรกๆเคยเอาให้อยู่นะคะแรกๆเคยเอาให้สองเทื่อสามเทื่อที่นี่ก็เซาให้แล้วนะคะก็คือเอาให้แพะดีกว่านะคะ เพราะว่างัวมันกินหญ้าอย่างเดียวมันก็อ้วนอยู่แล้วนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปญฟาร์มด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราลากันไปก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อนะคะบ๊ายบาย